สวัสดีครับทุกท่านกับผมบรมเมธจันทร์ศรีต้อนรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne นะฮะ กับช่วง Developer Diary นี่เป็นครั้งที่ หก แล้วนะฮะ ห่างหายกันไปจากครั้งล่าสุดถึง สาม เดือนเลยเนื่องจากพิษไข้หวัดโควิดนะฮะ เช่นเคยที่ผ่านมานะฮะ ครั้งนี้เราจะมา recap แล้วก็พูดถึงประเด็นสำคัญสำคัญสำหรับอัปเดตนี้กันนะครับ เริ่มไปที่มอนใหม่นะครับ กับเจ้า Alatreon ที่เมื่อคราวก่อนนั้นถูกเลื่อนการอัปเดตมาถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆเลย ซึ่งก็ได้ประกาศวันปล่อยที่จะมาเยือน Iceborne ไปแล้วนะฮะกับวันที่ เก้า July ที่จะถึงนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าใน Developer Diary นี้ก็มี Sneak Peek ถึง Movement ต่างๆ แล้วก็วิธีการต่อสู้กับเจ้า Alatreon นั้นด้วยนะฮะ เกริ่นกันสักนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าท่านใดที่ไม่เคยปะมือกับเจ้ามังกรทมิฬตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ Alatreon เคยเป็น monster ตัวสุดท้าย เราไม่ขอเรียก Last Boss แล้วกันนะฮะ ที่มีให้เล่นแบบระดับ Quest Party ใน Monster Hunter World ภาค สาม นะฮะ บนเครื่อง PlayStation Portable นะฮะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ก็มีสมญานามเป็นแบบบ้านๆภาษาไทยก็มังกรห้าธาตุอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งในครั้งนี้ Alatreon มาพร้อมกับ Signature Move ที่ชื่อว่า Eschaton Judgment นะฮะ เป็นการปลดปล่อยพลังธาตุออกมารอบตัว ก่อนที่จะเปลี่ยนจากธาตุปัจจุบันไปเป็นธาตุต่อไปนะฮะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนจากไฟเป็นมังกรเป็นน้ำแข็งหรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยท่า signature นี้ไม่ได้เป็นท่าที่ one hit kill นะฮะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นสามารถกินยาสู้ได้นะฮะ แต่จากที่เห็นในวิดีโอตัวอย่างแล้วเนี่ยตัว ละครกิน Max Potion สู้แล้วยังไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะ แสดงว่าตัว damage เนี่ยน่าจะสูงเกิน สามร้อย damage ขึ้นไปเลยก็ว่าได้นะฮะ และท่า signature ดังกล่าวนั้นสามารถโจมตีเพื่อหยุดยั้งได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนของ Alatreon นั้นจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ element ที่ตัว Alatreon นั้นใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ในส่วนของชุดเซตนั้นก็ออกแบบมาให้ดุดันคล้ายกับ Alatreon นะฮะ มีอาวุธออกมาเป็นธาตุมังกร แล้วก็มีโบนัสเซต Alatreon Divinity ที่จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุตามพลังป้องกันธาตุที่เรามีอยู่นะฮะ ดูกำกวมกำกวมยังไงก็ไม่รู้ มาต่อกันกับอีกหนึ่ง monster ที่เป็น Sneak Peek มาตอนช่วงหลัง trailer ของ Alatreon นะครับ กับเจ้า Frostfang Barioth นั่นเอง Frostfang Barioth นั้นจัดเป็นพวก Variant Monster นะฮะ หรือว่าเป็นพวกพันทางหรือพันพิเศษอะไรประมาณนั้นนะฮะ ทาง Developer ก็ให้รายละเอียดไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็เบื้องต้นก็อาจจะมีเรื่องของ Moveset ใหม่ๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของไอจากปาก Frostfang Barioth นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็งที่พื้น แล้วก็ทำให้ผู้เล่นนั้นเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเอง เทคนิคการเล่นก็ยังเหมือนกับการต่อสู้กับเจ้า Barioth นะครับ ก็คือทำ Part Break เพื่อให้การโจมตีและการเคลื่อนที่ของ Barioth นั้น ลดลงนะฮะจำกัด Move Set ต่างๆ ให้มีการโจมตีที่แคบลงยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนของ Frostfang Barioth นั้นจะมาในรูปแบบของ Event Quest นะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นในส่วนของ Temperate ซึ่งก็จะเปิดให้เล่นกันวันที่ เจ็ดถึงสิบเก้า August นะฮะ ซึ่งก็คือเดือนหน้า ซึ่งเจ้าตัว Frostfang Barioth นั้นก็มาทั้งกับอาวุธใหม่ชุดใหม่รวมไปถึงชุดของ Palico ด้วยนะครับ มาต่อในส่วนของระบบต่างๆ ภายในเกมที่ได้รับการอัปเดตนะครับ หากหลายๆคนยังจำได้นะครับ เมื่อคราวก่อนเรามีเพิ่มในส่วนของไอเทมที่สามารถไล่ monster ออกจาก Guiding Land ได้นะครับ มาในครั้งนี้เรามีระบบ Melting ที่ชื่อว่า Guiding Alchemy นะครับ เพื่อที่จะหลอมวัตถุดิบต่างๆ ที่เราหาได้ภายใน Guiding Land นะครับ เพื่อ นี่คือ the best นะฮะ ทำไมพวกมึงเพิ่งจะคิดกันได้ ในส่วนของคอนเทนต์ทั้งหมดที่พูดถึงนะที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่มี Iceborne เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าถึงคอนเทนต์พวกนี้ได้นะฮะ และนั่นถือเป็นทั้งหมดของ Developer Diary ครั้งที่ หก นะฮะ กับ Fourth Update นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับ ว่าทั้ง พี ซี และ Console นั้นอัปเดตพร้อมๆกันแล้วนะฮะ ในส่วนของอัปเดตถัดไปก็ยังไม่ประกาศวันเวลาที่แน่นอนนะฮะ ซึ่งก็จะมี monster ใหม่ Returning Monster นะฮะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกัน แต่ว่าใบ้ว่ามาจากภาคก่อนๆแน่นอนนะครับ ก็เอาไว้ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมมากๆครับ สวัสดีครับ